มาถึงยกที่สองครับกับมหกรรมมวยโลก สวรรณเขตมวยไทยโลกเก้าชาติครับไทยลาว ยกที่สามนะครับขอประทานโทษครับมาถึงยกที่สามขอบคุณบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดเครื่องสำอางคาลิปโซวันรีสอร์ทเศรษฐีเรือเรือทอง ยาแคปซูลบำรุงร่างกาย เอส เค สมุนไพรสำหรับท่านชายนะครับติดต่อได้ที่ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง หก ห้า หก สอง หนึ่งและขอบคุณข้าวหอมมะลิแท้ตราเศรษฐีเรือเรือทองน้ำดื่มเศรษฐีเรือทองน้ำดื่มเพื่อสุขภาพครับแล้วก็ขอเชิญศิษย์เก่าร่วมพบปะสังสรรค์นะครับงานอุทัยสัมพันธ์ห้าเจ็ดที่โรงเรียนอุทัยอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเสาร์ที่ยี่สิบเก้ามีนาคมห้าเจ็ดนี้ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับคุณชูชีพตรีโภคาฝากมาครับ
มาชมกันนะครับน็อกได้ใน ห้าพัน บาทนะครับภายในสามยกโดยสมบูรณ์เซนนะครับคุณอมรินทร์พรประธานนะครับ ห้าพัน บาทนะครับภายในสามยกแรกนี่ยังอยู่ในช่วงสามยกอยู่นะครับ แล้วก็เปิดหน้าบวกกันเลยครับคุณสุนนท์
ครับ
โอ้ย แม่โดนแล้วเหมือนกันนะครับ ทางด้านนักมวยฟิลิปปินส์ครับ
เทพฤทธิ์ ช่วงหลังๆนี่มาฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์วัฒน์จิรพงศ์นะครับ ก็มีพันตำรวจโทจิรพงศ์คล่องยุทธครับเป็นผู้ควบคุมการฟิตซ้อมนะฮะ
อืม
แล้วก็วันนี้ก็ส่งคุณหัวแท็กซี่คุมมานะครับชกทั้งหมดสามคนนะครับที่ซ้อมศิษย์สารวัตรจีก็คือเทพฤทธิ์แสนเมืองเลยแล้วก็เพชรจอแฮนะครับ
ครับ
และข้อสำคัญครับคุณสุนนท์วันนี้เทรนเนอร์เป็นอดีตแชมป์โลกนะฮะ
ครับ
คมยักษ์ ปอมมุก
อ่ะจับมือร่วมกับเทรนเนอร์ชาวญี่ปุ่น
ฮะ
ก็คือชิโน่แล้วก็อีกคนก็คือคุณต๋อมสอสันลำนะครับ
ครับ
ช่วยกัน train เทพฤทธิ์
เรียกว่า ดีกรีเยอะมาก
ครับ วันนี้ถือว่าศึกหนักนะครับ แล้วเราดูพื้นเวทีครับอาจารย์บัญชา
ครับ
ดูค่อนข้างที่จะแข็งนะฮะ
แข็งนะ
ฮะ
ฮะ
อืม
การยืดหยุ่นของอ่านักมวยในการเต้น footwork และการเข้าทำนี่ ดูอาจจะไม่ไม่คล่องคล่องตัวเท่าที่ควรนะครับ
ครับ
เราสังเกตได้จากบาอิสนะครับขาก็ตอนที่พอไปยืนย่ำ <laughs> ยืนเต็มเท้านี่รู้สึกมีกระเด้งขึ้นมา
ใช่ใช่
อืม
ครับ
เพราะว่าเวทีที่ใช้ในวันนี้นะครับก็เป็นเวทีทางฝั่งสวรรณเขตนะเขาเป็นคนจัดการ
ครับ ฮะ
อ้าวโดนแล้วครับ
เอาโดนนะโดน
โอ้โห บาอิส โดนเข้าไปเต็มๆครับจะรอดไหมครับ
แม่รางวัลชนะน็อกเป็นไงฮะคุณสุดอน
ฮะก็แจกกันเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
บรรดาสปอนเซอร์ต่างๆก็เดินทางมาที่สปลาวนะครับ
ฮะ
ครับ
แต่
อ่า
ขาดเฮียเต่านะครับ
อาเทียเต่าเสือสิบ
เชิดชัย
เสือสิบเอ็ด
เอ็ดตัว
บุญนันท์เสือสิบ
ตัวฮะ
ลุ้นอยู่ที่บ้านลุ้นที่บ้าน
เอ็ดตัว นั่งดูที่บ้านแน่นอนครับตอนนี้
<laughs> นะครับ
ช่องสาม
เที่ยวหน้าคงเจอกันนะครับ
ครับ
ขวัญใจทีมงานผู้บรรยาย
ครับ
ครับ
เฮียเต่านะครับ
วันนี้นอกจากจะชมทาง ไทยทีวีสีช่องสามแล้วก็มีทางลาวก็จะมีช่องลาวสตาร์นะครับ ของลาวก็จะมีคนพากย์เป็นภาษาลาวสองคนด้วยกันนะครับ พักสักครู่ครับ